สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม DjCgCannonZ จาก Aqualize Wall นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่วง AboutGames กับการสัมภาษณ์คนดังนะครับผม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ใคร เราไปดูกันเลย
No matter what.
เราก็อยู่กับนัก cast ไมโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับนัก cast Minecraft อีกคนหนึ่ง เป็นโปเกมอนเป็นส่วนใหญ่ด้วย เขาคือพี่ไคเซอร์นะครับผม
เย้ ใครสวัสดีครับใครครับ
เย่
เออ
เออ โอเค
เพื่อ
ใช่เหรอใช่เหรอ
<laughs>
เฮ้ยเขาออกมุกตอนเริ่มมันก็ไม่ได้เหรอเออ โอเคฮะตอนนี้เราอยู่กับพี่ไซเบอร์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้โหเย็นมากเลย
ครับ ตอนนี้ผมเย็นฮะ โอ้ยโอเคครับถามเลยเริ่มคำถามแรกเลยทำไมถึงชื่อ channel ว่า Saiber Gamer ฮะ
ก็เป็นไซเบอร์แล้วเป็นเกมเมอร์
พี่ชื่อขอชื่อเล่นชื่อเล่นพี่คือชื่อไซเบอร์เลยเหรอ
โอ้ย
ชื่อว่าบิ๊ก
อืมแล้วทำไม
เขาเรียกว่าชื่อในเว็บบอร์ดก็เลยไหม
อ๋ออ๋อโอเค
เออใครไปตั้งมันชื่อภาษาไทยวะ
แล้ว
เออ
ที่มา
เยอะแยะ
ที่มามาจากอะไรอะคำว่าไซเบอร์ครับ
เซเบอร์เซเบอร์แปลว่านักดาบไงแล้วเขียนผิดใส่ปุ่มไอไปด้วยอีกอันหนึ่งก็เป็นไซเบอร์
<laughs>
<laughs>
อ๋ออันนี้คือจุดเริ่มต้น
นักดาบไปเซเบอร์อย่างเงี้ย
นี่
ถือดาบมาแต่พิมพ์ผิดไงเข้าใจไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับขอถามประวัติทำไมอยู่ดีพี่ถึงมา cast เกมครับ
อยู่ดีๆเหรอ อ๋อก็นะ ก็จะทำไกด์นะทำไกด์ให้ เพื่อนๆที่จะเล่นเกม Eco Eco อยากรู้ว่าไปเก็บเวลไงวะเออเดี๋ยวอัดคลิปให้ดูก็แล้วกันเนี่ยประมาณนั้นแหละ เออแล้วก็ค่อยออกมาเลยออกมาหลายคลิปอะ ตอนแรกเป็นเกม Eco ไง ตอนนี้เซิร์ฟปิดไปแล้ว
อ๋อ
แบบ
อืม
โอเคฮะแล้วก็คลิปแรกของพี่ไซเบอร์คือคลิป
.a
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 Dota
ใช่
โอเคฮะแล้วคลิปที่มียอดวิวเยอะที่สุดณปัจจุบัน
หน้าปัจจุบันเหรอ
ดูว่าดู
<laughs> น่าจะเป็นมนุษย์น่าจะเป็นมนุษย์ม่อนแล้วมั้ง
อย่าน่าจะเทียบ
น่าจะเออน่าจะนะครับมนุษย์ม่อน
มันน่าจะ
ไม่รู้ว่าตั้งชื่อมั่วเออไม่ได้แปลมาจากภาษาอังกฤษด้วย ภาคมั่วฮะ
อ๋อครับ
มนุษย์ม่อนนะ
หาอยู่เหรอ
เนี่ย
รู้เลยหาอยู่เงียบๆอย่างเงี้ย
อะไรเรียก
มีทั้งหมดสี่ตอนมีทั้งหมดสี่ตอน
ที่มันเป็นภาคไงพี่
อืม
โอเค
โอเคต่อไปเลย
ดูเหมือน
โอ้ยคัน ยิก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 
ต่อเลย
เอ้าก็มีสองข้อแล้วไงอ่ะตอบไม่ก็ได้ก็
ห้าข้อ
partner ของพี่ไซเบอร์ค่ายหยาง
GTN
อืม
เอามาสมัครง่ายดีกดไปปุ๊บมันรับเลยเออ
อือหือ
<laughs> มันง่ายดีแค่นั้นแหละ
ง่ายดีด้วย อ่ะแคนต่อเลยจ้ะ
อ่าแล้วให้โอเคไอดอลของพี่คืออะไรฮะทำไมไอดอลของพี่
ไอดอลของพี่เหรอ มีเหรอ ไม่มี
ไม่มี
พี่เริ่มต้นทำด้วยตัวเอง
อืม
พี่เริ่มต้นทำด้วยตัวเองหลายปีที่แล้วก็จะไปทำไกด์นั่นแหละ ไอที่บอกทำไกด์ให้เพื่อนดูแหละ
ไม่ต้องเป็นนัก cast เกมก็ได้นะเป็นไอดอลอย่างอื่นก็ได้เป็นดาราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ดาราเหรอพี่ตูนบอดี้สแลม
โอ้
โอ้โห
โอ้โห อืม ขอถามหน่อยครับว่ามีผลกระทบต่อชีวิตจริงอะไรไหมสำหรับการ cast เกมเนี่ย
ผลกระทบเหรอ อ่าได้เล่นเกมมาก
เอืม <laughs> ได้เล่นเกมมากขึ้น
เออนั่นแหละสุดยอดเลยฮะ
คือไม่มีผลต่อหน้าที่การงานอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ก็แบ่งเวลาเป็นนะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
เวลาอยู่หน้าคอมกี่ชั่วโมงต่อวันนะ
นะ โอ้แทบจะทุกเวลาแต่ดูการ์ตูนนะ แต่ดูการ์ตูนนะ
มันก็ไม่ต่างกันแต่ที่นี้เลยโอเค
โอเคครับผม แล้วต่อไปฮะขอถามคลิปที่ พี่ทำมาทั้งหมดอะมีคลิปไหนอะที่เป็นคลิปที่พี่ชอบที่สุดที่ตัวเองทำมาดีที่สุดอะ
ทำมาดีที่สุด พี่อยากจะบอกว่า พี่ทำดีทุกคลิปเลย
โอ
โคตร้ภูมิใจทุกคลิปวิดีโอครับผมตั้งใจทำครับ ตั้งใจทำทุกคลิปวิดีโอครับ ตั้งใจใส่ใจเข้าไป
อ๋อ
ทุกคลิปวิดีโอทุกคลิปนี้พี่ตัดต่ออย่างนานเลยนะ เออใส่ใจครับใส่ใจ
อ๋อ ครับผม โอเคขอถามจุดเด่นฮะจุดเด่นที่ทำไมถึงมีคนมา Subscribe พี่มากดไลค์พี่ฮะ
เพราะผมหล่อ เฮ้ยใช่ไหม
เอ้า
เฮ้ยอะไร
เปิดกล้องตอนไหนวะ
<laughs>
หล่อเหมือนกันฮะ
เหรอ อ่างั้นก็แบบจุดเด่นเหรอ จุดเด่น มาดูโปเกมอนไมมาดู Minecraft เออมาดู Minecraft แล้วมั้งชัวร์
อ๋อมาจากการ cast Minecraft ก็เลยมาดู Minecraft เท่านั้น
มาดู Minecraft แล้วมั้ง
อ๋อโอเคครับ
แต่พี่ลงหลายเกมนะ
ต้องเน้นนะลงหลายเกมเพราะว่าจะลงหลายเกมจริง
ต้องเน้นนะต้องเหนื่อย
ลงหลายเกมเออมี channel ไหนที่
แต่ว่า
cast เกมแล้วลงเป็นพันมั่ง เกือบ2-3 พันแล้วนะ <laughs>
<laughs>
เออมีใครทรหดบ้างที่เปิดแบบ channel มาเกือบ5 ปีแล้วนะเนี่ย
อันนี้ channel หมายถึง channel ที่ก่อนโดนแบนนะปัจจุบันกี่ปีนะ2 ปีกว่า
โอ้
อ่า
นี่คือเมื่อก่อนเป็น channel backup ไง
channel สำรอง
คือเออ channel สำรองประมาณนั้นน่ะ แล้วอยู่ดีๆก็โดน report โอ้เจ๊งเลยเรียบร้อยสมัยนั้นไม่มี Google Thailand ไงถ้ามี Google Thailand ได้ขับเครื่องบินส่วนตัวไปด่าถึงนู่นเลยอ่ะ <laughs> มันผิดเขาตรงไหนวะ Minecraft นี่นะอารามกอนาจารไอ้เหี้ย report กูได้อะ โอ้โห Minecraft เลยโอ้โห แบนไอ้แบนแบนเลยอ่ะเออเป็น channel พี่เลยอ่ะ
โอ้
Minecraft เนี่ยสื่อลามกอนาจารทุย เรียบร้อยเลย channel ตัว
ไปละหนึ่ง EA
ครับผมขอถามข้อเสียฮะข้อเสียของ
เออ
Channel พี่ครับคิดว่ามีข้อเสียตรงไหนทำไมถึงมีคนมา
นะ
dislike ฮะ
อ๋อมีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดไงคือโอ้โหมีคนชอบเยอะว่ะกูขอเกลียดมั่งประมาณนี้แหละครับเออประมาณละมีแค่นั้นละ อืม
อืม
มีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียด ไม่เกลียดแบบไม่มีเหตุผลอ่ะเออยิ่งคลิปไหนที่มียอดไลค์เยอะนะจะทำให้ยอด dislike เยอะเหมือนกัน นี่อันนี้ผมไม่สงสัยเลย
ครับผม โอเคฮะ
ก็
มันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล
อืมบางครั้งก็ไม่ต้องมีเหตุผลก็โดนเกลียดได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคครับ
มีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดไงเอ้ยชอบคนชอบเยอะว่ะเออกูเกลียดมากนะ <laughs> ประมาณนั้นเกลียนเกลียนเด็กไทยเกลียน
ขอถามตอนที่โดนคอมเมนต์ด่าตอนแรกๆฮะ รู้สึกไงครับผม
ลบแค่นั้นแหละ
ลบ
แบบแบบส่วนมากมันก็แบบไม่มีเหตุผลไง เออบางครั้งก็เหตุผลอยู่ในคลิปแล้วเขาดูไม่จบแค่นั้นแหละก็เอ้าเอ้า อ่ะรอบหน้าก็ไปดูให้จบแล้วกันเออ <laughs> นะส่วนมากก็ ด่าเรามันไม่ค่อยมีเหตุผลนะ
อ๋อครับผม
ปกติก็ไม่มีใครด่าเรานะ มันไม่มีเหตุผลนะเนาะ เพราะว่าพี่ตั้งใจทำคลิปทุกคลิปให้มีความสนุกและความดี แม่
แล้วก็จะมีคำพูดประจำตัวคือ
อะไรไม่มีไม่มี
ที่ชอบเป็น มีพี่ชอบเมนตลอดจุด
ไม่มีไม่มีไม่มี อะอะไรเหรอ
ผมนี่กดซับเลยอะ
อ๋อเหรอ
รู้สึกซับตัวเองนะคะทำเองนะดูเอง
เออนี่ ใช่อ่า caster ที่ผมชอบที่สุดในไทยนะครับอันนี้นี่ขอถามตัวเองเลย caster ที่ชอบผมชอบที่สุดในไทยคือ Saiber Gamer ครับผม cast เกมได้สนุกน้ำตาไหลเลยครับโอ้โหไม่มีใครสนุกเท่านี้มาก่อนเลยครับ
เยอะ
เออดูทุกคลิปทุก channel ในไทยแล้วไซเบอร์เนี่ยสนุกสุดแล้วครับโอ้โห หลงตัวเองเฮี้ยๆเลยครับบอกก่อน
<laughs>
<laughs> อันนี้จริงนะบอกก่อน
พูดตลอดนะขนาดคลิปฉลองซับหนูก็ยังมาพูดเลยตบแม่ง
อืม โอเค
แล้วก็คิดยังไงที่ได้เป็นคู่จิ้นกับพี่ใคร ใครเธอ
หืม
คิดยังไง
หืม
คิดยังไงถึงได้เป็นคู่จิ้นกับพี่ไคเซอร์
มีด้วยเหรอ
มี
อืม เยอะแยะ
<laughs> มีด้วยเหรอ ทำไม ทำไมมันเป็น ผู้ชายกับผู้ชายเฟ้ย
ก็รู้แต่คิดยังไงกับคนที่คิดแบบเนี้ย
สาววายฮะ
อาจจะเล่นมุกใครเครียดแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากหรอกมั้ง
<laughs>
ใครเครียด
อ๋อขอถามความรู้สึกตอนที่ได้50K ตอนแรกๆตอนนั้นเป็นไงฮะ
อะไรอ่ะ เออ
50K 50,000 Subscribe
ผมรู้สึกว่าผมมาจุดๆนี้หลายรอบแล้ว <laughs> ผมโดนแบนมาหลายรอบแล้ว
<laughs>
<laughs> ผมไม่ได้รู้สึกดีใจเลยเพราะว่าผมมาตรง
เอาครั้งแรกดิเอาครั้งแรก
เอาครั้งแรก
นี้หลายรอบแล้ว
ครั้งแรกอะ
ครั้งแรกครั้งแรก
แรกเลย
นะ
ครั้งแรกของพี่เลยอะ
ครั้งแรกเหรอ ผมรู้สึกว่าผมเนี่ย จะต้อง อัดคลิปต่อไป จะมีคลิปอีกต่ออีกเยอะแยะเลยที่จะต้องอัดอยู่ แค่นั้นแหละ
ก็คือยังไม่ดีใจอะไรมากหรือว่าดีใจนิด
อืมนะ
ๆโอเค
นี่นะครับ
อ่า คิดมีอะไรจะถามไหม
ไม่เอาอย่าเพี้ยนไม่ดีโดนจิ้นบ่อยเดี๋ยวนะช่วงนี้
<laughs>
อยากสร้างกระแส
ไม่อยากจะ <laughs> แส โอเคครับ ขอถามหน่อยครับคำว่า caster ในความคิดของพี่นี่คืออะไรฮะ
Caster เหรอ
คืออะไรนะ
caster น่าจะเป็นแบบ caster นะ ก็แบบว่าเรื่องเกมให้ดูอะประมาณนั้นแหละ ส่วนมากก็เป็นภาคเกม caster นี่นะภาคเกมมั้ง
อ๋อครับผม
เออปกติก็ฝรั่งก็ caster ส่วนมากเขาก็จะถ่ายทอดสดประมาณนั้นแหละถ่ายทอดสดในทวิตทีวีแหละ นะครับเรียกว่า caster นะฮะ
ครับผม แล้วนอกจากพี่ไคเซอร์แล้วก็พี่กิฟต์มีเพื่อนในวงการคนไหนอีกไหมฮะ
พี่ขวัญอะ
เฟรมเฟรมมันมาก่อน
โอเคมีอะไรอยากฝากถึง channel ที่เพิ่งเกิดมาใหม่เพิ่งผุดออกมาจากไข่บ้างครับ
เป็นใครน้องเลิกทำ intro เถอะทำผลงานเถอะ <laughs> ทั้ง channel มีแต่ intro
อืม
ไม่เห็นจะ cast เกมเลย มีแต่ intro แล้วฝากให้ subscribe อ่ะ แค่นั้นแหละ ที่เห็นมีแต่ intro และ intro นานด้วยครับเกือบนาทีได้ครับ30 วิอย่างเงี้ยโอ้โหเกินไปแล้วครับ
เขาเอาแค่ไม่เกิน15 วิอะเนาะ
เอาเกมอะไรมาไม่รู้มิกมิกมิกเกมนั้นไม่เคยเล่นด้วยซ้ำอ่ะ แล้วก็แบบว่า cast Minecraft แบบ intro เป็น GTA อย่างเงี้ยเออทำไมไม่ทำ intro แบบ Minecraft วะ เออนั่นแหละครับอันนี้ผมอยากจะฝากให้ทุกคนไป แบบอื้อหือไม่ต้องมี intro ก็ได้พี่ก็ไม่มี intro นะบางทีแบบ
มันไม่จำเป็นมี intro หรอกก็คือแบบแค่แนะมันเหมือนเป็นแค่แนะนำตัวว่าเราชื่ออะไร channel อะไรแค่นั้นเอง
โอ้พี่เห็นบางคนนะ intro 3 นาทีเลยนะ คือ
อ๋อเหออย่างนั้นอ่ะ
ผมนี่ ผมนี่เข้ามานี่ยังไม่ทันดูคลิปผมดู intro มา3 นาทีแล้วผมไม่ได้ดูเนื้อเรื่องเลยฮะผมก็กดปิดเลยฮะ
อืม คิดว่าสังคมของ caster อะอนาคตจะเป็นยังไงฮะ
อนาคตเหรอ อืม อนาคตเหรอ ก็น่าจะแบบแบบ ไม่มีผลงานเข้ามาปุ๊บสมัคร FC เออ
<laughs> โอ้โห
ยังไม่จบอีกเหรอ
<laughs> ไม่เคยมีผลงานอะไรเลยอยากจะมี FC อนาคตหรือว่าตอนนี้ก็ไม่รู้
โอเคครับมีอะไรอยากฝากถึงคนที่มาดู channel พี่ไหมครับผมตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย channel พี่ไม่ได้มีแต่โปเกมอนนะครับ <laughs> เออ ลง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 หลายหลายหลายเกมนะแต่ไม่ดูกันครับขอร้องนะครับ channel พี่ไม่ได้มีแต่โปเกมอนและ Minecraft นะครับเยอะเยอะ
ครับผม
เออ
โอเค
เกมพี่นี่ cast นี่เกือบ1,000เกมเลยนะ
เออ แต่มีคนดูไหมฮะ
โอ้เยอะครับ นะ
คนดู
ก็ไม่รู้ทำไมเราต้องไปดู Minecraft
เป็นเกมที่เป็นกะเพราไข่ดาวอะแหละแค่นั้นแหละ
เออ แบบว่าเอ้ยเกมอื่นพี่ก็ตั้งใจทำเหมือนกันนะ ตั้งใจทำแล้วใส่หัวใจใส่ไข่ด้วยนะโอ้โห
ตบมือ
ใส่ไข่ด้วย
พิเศษไง
พิเศษพิเศษ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ไซเบอร์นะครับผมนะฮะ
ครับ
ที่มาให้เราสัมภาษณ์วันนี้นะขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับ
ก็สำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมทั้ง channel พี่กิฟต์นะฮะแล้วก็ channel ผมแล้วก็ channel พี่ไซเบอร์นะครับผม จะกดกี่ครั้งก็ได้ฮะกด2ครั้งก็ได้แต่ผมขอกด1ครั้งพอนะฮะ
ครับผม
ไม่เป็นไรสามครั้งก็ได้ค่ะ
เออ โอเคนะฮะแล้วก็ฝากไปติดตามกันที่แฟนเพจ Aqualize Wall นะครับผมถ้าอยากรู้ว่าคนที่เราจะไปสัมภาษณ์คนต่อไปเป็นใครนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอกลับแล้วชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นะ
ผมนี่กด sub ไซเบอร์เลยครับ
<laughs>
กด
No matter what.